Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out, hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing, oh.
สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลหนองคล้อนะครับอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แปลงนี้เป็นงานขุดทำคันล้อมนะครับ จะไม่รอบพื้นที่นะครับ จะมาแค่สองด้านของแปลงนะครับ ความยาวประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็มีขุดสระเก็บน้ำหนึ่งใบนะครับ เอาดินไปถมที่ทำโคกปลูกบ้านนะครับ ตัวคลองนะครับ ปากคลองจะกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ปากคลองกว้างอยู่ที่สี่เมตร ความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ เมตรแปดสิบบวกบวกนะครับ อ่า ประมาณเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบนะครับ ประมาณนี้ ก้นคลองนะครับ แบบนี้นะครับ งานแบบนี้ก้นคลองกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นมุ้งกี่ฟันมีปีกข้างเสริมในการขุดนะครับ คลองจะ ได้คลองที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังมีองศาที่ slope ไม่ตั้งชันจนเกินไปนะครับ แล้วก็ดินที่ขุดขึ้นมาได้นะมาถมยกเป็น คันล้อมนะครับ ผมคันล้อม รอบพื้นที่นะครับ อาจารย์จะไม่รอบครับ <laughs> พูดผิด มันจะยาวไปแค่สองด้านนะครับ คันล้อมตัวนี้จะกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะครับ สูงประมาณเมตรเดียวนะครับ ถ้าพี่ดูจากวิดีโอมุมสูงเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่ามันคดโค้งนะ เพราะว่า เจ้าของที่ให้คดโค้งไว้ตามพื้นที่นะครับ ก็ได้ตามสั่งนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นแนวตรงไปกับถนนนะครับ ใช้มาเป็นรถขุดคันเดียวนะครับ ก็เอาอยู่นะครับ แปลงนี้ เอ่อเรารับจบตั้งแต่ออกแบบยันลงมือขุดนะครับ มาลงงานได้ วันนี้เข้าวันวันที่สามนะครับ วันนี้เข้าวันที่สาม อยู่แถวทุ่งเนินแจงนะครับ ทุ่งเนินแจงนครสวรรค์นะ ช่วงตรงนี้เราก็เข้าโค้งให้นะครับ เข้าโค้งให้ ประมาณนี้นะครับผม ดินก็แข็งเอาเรื่องอยู่นะครับ ที่มันแห้งมานานนะครับ นี่เลยนะครับ ไฮไลท์ก็คือมุ้งกี่เสริมปีกข้างนะครับ พี่จะเห็นได้ว่างานขุดอ่ะมันจะขุดแล้วก็ จบไปเลยนะครับ ไม่ต้องมากรีดเกาข้าง มันจะได้ขอบข้างที่เนียนๆเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย โอเคครับผมพอดีผมเข้ามาหน้างานพอดีเลยอยากมาทำคลิปอัปเดตให้ดูนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดอยู่ใกล้หรือว่า สนใจงานขุดอยากเข้ามาชมนะครับ ก็ยินดีนะครับ ที่เข้ามาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาหาปรึกษาก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ บริการรถขุดทุกขนาดงานขุดทุกประเภทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ หรือจะแอดไลน์ก็เบอร์เมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าแปลงนี้ คืบหน้า หรือเสร็จยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ